Action.
สวัสดีชาว Socialcam นะครับ ผมไม่มีอะไรมากหรอกครับ เมื่อกี้อ่ะ น้องซันอ่ะ วง The S Ever อะนักร้องนำอะครับ ช่วงนี้ได้ข่าวว่าร้อนเหรอ ฮอตอ่ะ อย่างเนี้ยมันไม่เฟี้ยวเลยอ่ะ ไม่ค่อยชอบอ่ะนะ พี่ไม่ค่อยชอบ แต่ทำไงได้ ได้ข่าวว่าจะดัดฟันด้วยเหรอ เห็นว่าจะดัดฟันไม่กี่สัปดาห์เนี้ย ไม่เฟี้ยวอ่ะ ไม่เฟี้ยว ถ้าอยากเฟี้ยวอ่ะ รอดัด เออ ลืมไป จะแต่งรถด้วยใช่ปะ แล้วถ้าจะรอเหล็กดัดแล้วขับรถแว้นอ่ะ มันไม่เท่นะ ระวังให้ดีอ่ะ ตำรวจไม่เว้นหน้าหรอก รถ รถทุกขี้ยางอ่ะ อย่าไปแต่งเลย เว็บร้อยยี่ห้ากับกากอ่ะ คันสีแดงอ่ะ บอกไว้ตามตรงนะ เอาให้พ่อทุกขี้ยางแล้วถอยรถคันใหม่ดีกว่านะ เออ วันนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะ ไอ้กล้วยทอด อยากเขาว่ามันไม่เฟี้ยว ส่วนต้มนะ ฟุดฟุดจุ๊บจุ๊บ